เที่ยงเที่ยงสายๆ เขาบอก ไม่ได้เป็นอะไรนะ เงินก็เติมตามปกติ ขอจบแค่นี้ก่อน แต่บวยก็ติดแดงหมดเลย หลังบ้าน ติดแดง กินทั้งแกน กินโชว์ เอ ไอ นี่เนี่ย มะม่วงแมง ตอนตอนที่มันไม่ ไม่สุกก็กินกับน้ำปลาหวานอร่อย คุณ เอ ไอ ผู้น่ารักกอดกอดกอด เอ ไอ จ้า บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า เราต้องมีผลไม้ไทยเยอะแยะมากมายนะจ๊ะ คุณ เอ ไอ จ๋า ถ้ายายบวยพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทักทายยามสายๆของวันที่สิบสาม เดือนห้านะ ตอนตอนที่มันไม่ ไม่สุกก็กินกับน้ำปลาหวานอร่อย ตอนตอนไหนก็ได้หรอกกาแฟเนาะ แล้วแต่เราสะดวก เป็นเพราะเน็ตมันก็ไม่เป็นเพราะ ระบบมันหรือเปล่าระบบ ของเขาหรือเปล่า เราก็ ชักเป็นไปใหญ่แล้ว เดี๋ยวนี้ เฟซบุ๊ก เอ้ย หรือเราไม่ได้ลงคลิปเดียว ลองลงแต่คลิป สตรีมสตรีม เติมเติมเงินไปเป็น สองสามร้อยแล้ว ว่าแต่มัน ตอนตอนไหนก็ได้หรอกกาแฟเนาะ แล้วแต่เราสะดวกกินทั้งแกน กินโชว์ เอ ไอ นี่เนี่ย มะม่วงแมงบ่อยๆจะกินมะม่วงแมงโก้แมงโก้ โชว์นี้หน้ามะม่วงก็กิน มีมะม่วงให้กินก็กินไปเนาะ กินทั้งแกน กินโชว์ เอ ไอ นี่เนี่ย มะม่วงแมง ชักเป็นไปใหญ่แล้ว เดี๋ยวนี้ เฟซบุ๊ก เอ้ย เที่ยงเที่ยงสายๆ เขาบอก คุณ เอ ไอ ผู้น่ารักกอดกอดกอด เอ ไอ จ้า บ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า ตอนตอนที่มันไม่ ไม่สุกก็กินกับน้ำปลาหวานอร่อย ไปบ่อยก็จะบังไว้แต่มันก็บังไม่ได้อะ อืม กินไปดูคลิปให้เพื่อนๆก็ สะดุดดูไม่ได้หมุนติ้วเหมือนกัน ยายบวยก็เติมเติมเงินไปเป็น สองสามร้อยแล้ว ว่าแต่มันมะม่วงไปคุยกันไปเนาะ เมื่อวานนี้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ เมื่อไหร่จะเขียวเหมือนเดิมก็ไม่รู้ ตั้งแต่ย้ายห้องมานี่แหละ ไว้คลิปหน้า เน็ตยายบวยหมุนติ้วติ้วติ้วก็ว่าขึ้น ขึ้นไลฟ์สดไม่ได้เลยเพื่อนๆวันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง แรงขนาดนี้ สะท้อนมาอืม เราต้องมีผลไม้ไทยเยอะแยะมากมายนะจ๊ะ คุณ เอ ไอ จ๋า ถ้ายายบวยพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะคุณ เอ ไอ ผู้น่ารักกอดกอดกอด เอ ไอ จ้า บ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า ต้องลงคลิปเดียวบ้างแล้วมั้ง ไม่ได้ลงคลิปเดียวเลยติดแดง หมด ไม่เข้าไปหาดูโค้ดก็ไม่เห็นโค้ดไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดบ่มือเนี่ย อืม ใจไปทั่ว เข้าใจผิดไปเรื่อย เราคนไทยโอ้เด้อไม่ใช่ระเบิด <laughs> เอ ไอ ก็ชอบไปดูคลิปให้เพื่อนๆก็ สะดุดดูไม่ได้หมุนติ้วเหมือนกัน ยายบวยก็ซื้อมะม่วงอันนี้เขามามันดิบๆว่าจะกินนั่น เป็นน้ำปลาหวานสักหน่อย ก็สุกหมดจะไม่ได้กินน้ำปลาหวานเลยทำน้ำปลาหวานไว้ ตอนตอนไหนก็ได้หรอกกาแฟเนาะ แล้วแต่เราสะดวกโอ้เด้อไม่ใช่ระเบิด <laughs> เอ ไอ ก็ชอบ ต้องลงคลิปเดียวบ้างแล้วมั้ง ไม่ได้ลงคลิปเดียวเลยติดแดง หมด เน็ตก็แรงอยู่ ใช้แบบเน็ตแรง แต่ก็เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เนาะ เป็นเพราะเน็ตมันก็ไม่เป็นเพราะ ระบบมันหรือเปล่าระบบ ของเขาหรือเปล่า เราไป เจี้ยงเจี้ยงสายๆ เขาบอก โอ้เด้อไม่ใช่ระเบิด <laughs> เอ ไอ ก็ชอบไปดูคลิปให้เพื่อนๆก็ สะดุดดูไม่ได้หมุนติ้วเหมือนกัน ยายบวยก็ ใจไปทั่ว เข้าใจผิดไปเรื่อย เราคนไทยเติมเติมเงินไปเป็น สองสามร้อยแล้ว ว่าแต่มัน แก้วขมิ้นมันก็หวานแล้วมันก็อร่อยดีอยู่เหมือนกัน ขอจบแค่นี้ก่อน แต่บวยก็ติดแดงหมดเลย หลังบ้าน ติดแดง แรงขนาดนี้ สะท้อนมาอืม อืม แก้วขมิ้นมันก็หวานแล้วมันก็อร่อยดีอยู่เหมือนกัน ชวนกินมะม่วง โอ้ย ทำไมแสง แดดใจไปทั่ว เข้าใจผิดไปเรื่อย เราคนไทยไม่ได้เป็นอะไรนะ เงินก็เติมตามปกติ แก้วขมิ้นมันก็หวานแล้วมันก็อร่อยดีอยู่เหมือนกันสามนาทีสามนาทีแล้วก็ภาพนิ่งแล้วก็ ข้อความเฉยๆข้อความยายบวยก็ แรงขนาดนี้ สะท้อนมาอืม สามนาทีสามนาทีแล้วก็ภาพนิ่งแล้วก็ ข้อความเฉยๆข้อความยายบวยก็ม่วงไปคุยกันไปเนาะ เมื่อวานนี้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ เจี้ยงเจี้ยงสายๆ เขาบอก ขอจบแค่นี้ก่อน เป็นเพราะเน็ตมันก็ไม่เป็นเพราะระบบมันหรือเปล่าระบบของเขาหรือเปล่าเราก็ชวนกินมะม่วงโอ้ยทำไมแสงแดดแต่บวยก็ติดแดงหมดเลยหลังบ้านติดแดงสามนาทีสามนาทีแล้วก็ภาพนิ่งแล้วก็